สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับ BB Channel ตอบนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน วี ไอ แอล อี พี นี้นะคะทุกคนต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเลย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ล่าสุด ตอนนี้ไปดูได้แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมากำจัดขนหน้ากันค่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเป็นปัญหามากๆเลยสำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ที่เบื่อแล้วที่จะโกนหนวดโกนเคราทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมากำจัดขนหน้าด้วยเครื่อง IPL ของเรากันค่ะ งั้นอย่ารอช้าไปดูกันเลยค่ะ หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่ากำจัดขนหน้าดียังไงนะคะ อันดับแรกก็คือกำจัดขนหน้าจะช่วยในเรื่องผิวขาวดูสว่างใสขึ้น ดูเรียบเนียนขึ้น แต่งหน้าเนี่ยเมคอัพติดทนง่ายขึ้นค่ะ แถมยังใช้เวลาในการทำเนี่ยไม่นานนะคะ เห็นผลถาวร ไม่เจ็บด้วย ไม่ต้องทาเจลเย็นหรือว่ายาชาให้เหนียวเหนอะหนะหน้าเลยค่ะ เพราะว่าหัวยิงของเราติดลบสี่องศาค่ะ แถมหลังจากทำเสร็จอะค่ะ อาการเนี่ยไม่มีใบหน้าไม่มีอาการบวมแดงอะไรเลยนะคะ และอีกอย่างที่สำคัญราคาเหมาะสมด้วยค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องกำจัดขนแล้วนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปยิงเราต้องทำความสะอาดหน้า แล้วก็เช็ดเครื่องสำอางนะคะ ส่วนวันนี้จะยิงเน้นเป็นจ้อนผมแล้วก็หนวดค่ะ งั้นเราไปทำกันเลย
เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ค้างนะคะ ต่อไปหนวดนะคะเม้มปากนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้การกำจัดขนบริเวณใบหน้านะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากกำจัดขนออกทั่วใบหน้าเนี่ยจะเอาออกแค่ตรงหนวดหรือว่าเขาก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะ ทุกคนจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ